จากไปให้น้ำหนักในเรื่องของหน้าผาทางการคลังหรือว่าตัว fiscal cliff เองนะคะซึ่งล่าสุดเองก็ได้ทางสหรัฐเองก็มีข่าวในเรื่องของการพูดคุยกันในเรื่องของการตัดงบประมาณด้วยนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ออกมาเป็นทางการมากนักแต่ว่าก็เลยทำให้ส่งผลบวกกับตลาดทองคำเองนะคะเลยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะแต่โดยรวมยังแนะนำให้ระมัดระวังนะเพราะว่าที่แนวต้านแรกนะคะที่ประมาณ 1,735 เหรียญอาจจะมีแรงเทขายนะคะแต่ถ้าผ่านไปได้แนวต่อไปจะอยู่ที่ 1,750 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ
แนวรับมานะคะในสัปดาห์นี้รับแรกอยู่ที่ 1,705 เหรียญแล้วก็รับที่2อยู่ที่ 1,680 เหรียญค่ะพอเป็นเงินบาทบ้านเรานะคะในสัปดาห์นี้กรอบกว้างๆอยู่ที่ 24,400 จนถึง 25,500 บาทค่ะ
ค่ะถ้าหากว่ามองจากสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะคะซึ่งถือว่ามีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นปรับตัวสูงขึ้นด้วยอันนี้ถือว่ามีผลต่อราคาทองคำในช่วงระยะเวลานี้ด้วยไหมคะ
มีผลด้วยเช่นกันค่ะก็คือการที่ราคาทองคำราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นก็ส่งผลกับการขึ้นของราคาทองคำด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตลาดทองคำมีการคาดหวังแค่ไหนคะสำหรับเรื่องของ fiscal cliff ค่ะถ้า ความชัดเจนยังคงไม่มีอยู่ไปเรื่อยๆแบบนี้ทองคำน่าจะเป็นในรูปแบบไหนคะ
คือถ้า ความชัดเจนยังไม่ออกมาในเรื่องของการตัดงบประมาณนะคะของทางสหรัฐเองเนี่ยเรามองว่าน่าจะส่งผลบวกกับราคาทองคำในระยะยาวมีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำเอง
ค่ะ
การลงทุนในทองคำเองเริ่มกลับมามองในฐานะของ safe haven นะคะก็เป็นปัจจัยที่น่าจะส่งผลบวกทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะเราให้น้ำหนักความสำคัญกับปัจจัยด้านยุโรปในช่วงนี้ยังไงบ้างคะ
ในช่วงนี้เองนะคะของทางยุโรปเองก็ยังเป็นการประชุมของทางฝั่งยูโรโซนเองซึ่งก็ในสัปดาห์นี้ก็จะมีการคุยในเรื่องของทางกรีซเองนะคะในเรื่องของเงินช่วยเหลือแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
EU Banking ด้วยนะคะก็อาจจะต้องดูความชัดเจนมากขึ้นแต่ว่าถ้ายังไม่มีเนี่ยก็ยังกดดันในเรื่องของค่าเงินยูโรก็น่าจะมีผลกดดันกับตัวราคาทองคำด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะทิศทางของราคาทองคำตอนนี้ชัดเจนแล้วหรือยังคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเทคนิคหรือว่าทางด้านปัจจัยพื้นฐานทั่วไปอะค่ะคุณมน
ถ้าเป็นทางเทคนิคเองนะคะเรามองว่ายังไม่ชัดเจนนะคะคือจุดที่จะเริ่มมองว่าราคาทองคำกลับเป็นขาขึ้นอีกรอบเนี่ยต้องสามารถยืนเหนือระดับ 1,740 เหรียญไปได้นะคะแต่ถ้ายังไม่สามารถยืนเหนือ 1,740 เหรียญโอกาสในการย่อตัวของราคาทองคำยังมีอยู่โดยที่จุดย่อจุดรับเนี่ยรับแรกก็จะอยู่ที่ 1,700 แล้วก็จุดที่2คือ 1,680 เหรียญค่ะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือให้แนะนำให้ระมัดระวังแรงเทขายด้วยเช่นกันนะคะ คือตอนนี้เรามองเป็น2ส่วนนะคะคือส่วนที่เป็นส่วนกองทุนเองเนี่ยอย่างพวก
ค่ะ
SPDR เองก็ถือว่าเป็นลักษณะของการซื้อเพิ่มของตัวทองคำเองนะคะแต่ว่าถ้าเรามาดูในฝั่งของ real demand จริงๆแล้วในฝั่งของ sector ที่เป็นอย่างล่าสุดเองเนี่ยก็มี report ออกมาจากสมาพันธ์ทองคำโลกนะคะว่าในช่วงไตรมาสที่3ปีนี้เนี่ยถือว่าปริมาณความต้องการของทองคำมีการปรับตัวลดลงค่ะ
ค่ะ ถ้าหากว่ามองไปที่อัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะคะถ้าหากว่าช่วงระยะเวลานี้แนวโน้มของทิศทางค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นมีทิศทางอ่อนค่ามันก็น่าจะช่วยพยุงราคาทองคำในช่วงระยะเวลานี้ด้วยใช่ไหมคะ
ด้วยค่ะแต่โดยรวมในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าอัตราแลกเปลี่ยนในบ้านเราถือว่าการเหวี่ยงตัวถือว่าค่อนข้างน้อยทีเดียวนะคะก็มีผลกับตัวราคาทองคำแต่ว่าไม่มากนักกับการที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นลงค่ะ ค่ะแล้วล่าสุดเองนะคะก็มี โปรดิวเซอร์ก็คือผู้ผลิตทองรายใหญ่นะคะก็คือ Barrick Gold เองล่าสุดก็ได้มีการออกมาให้ คาดการณ์นะคะว่าในช่วงปีหน้าเนี่ยราคาทองคำเองก็มองว่าน่าจะมีการปรับตัวสูงได้ถึงประมาณ 2,000 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะคุณมนต์คะอย่างนี้สำหรับนักลงทุนระยะสั้นกลางและยาวควรจะวางกลยุทธ์ยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับนักลงทุนระยะสั้นช่วงนี้เองเรายังแนะนำให้ลงทุนตามกรอบนะคะ
ค่ะ
โดยที่จุดที่ต้องเริ่มระมัดระวังอย่างตอนนี้เองก็คือถือว่าใกล้ก็คือที่ระดับ 1,735 อยากให้ดูว่าผ่านได้ไหมนะคะถ้าผ่านไม่ได้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นการย่อตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งแถวประมาณ 1,705 เหรียญก็สามารถลงทุนในกรอบได้แต่ถ้าเกิดเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวถ้าซื้อเพื่อการลงทุนระยะยาวเนี่ยคือเรามองว่าจริงๆแล้วคือแถวๆประมาณ 1,700 เหรียญก็ถือว่าเป็นจุดที่สะสมได้หรือว่าถ้าราคาทองคำสามารถทะลุแนว 1,740 ก็สามารถ follow buy ได้ค่ะ
ค่ะหลายๆคนนะคะเริ่มมีการประเมินนะคะหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยมองว่าราคาทองคำในปีนี้น่าจะไปสูงสุดที่ 1,900 ปีนี้เนี่ยนะคะแนวโน้มก่อนสิ้นปีเรามีโอกาสที่จะเห็นราคาทองคำนั้นทำลายสถิติเก่าหรือเปล่าคะ
ณตอนนี้เองนะคะเรามองว่า น่าจะยังนะคะเพราะว่าคือโดยรวมเนี่ยทุกครั้งที่ราคาทองคำขึ้นมาทดสอบใกล้ๆแนว
ค่ะ
1,800 เหรียญปีนี้ถือว่าทดสอบทั้งหมด 3 ครั้งแล้วนะคะ
ค่ะ
แรงเทขายเนี่ยยังมีออกมาอย่างต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็อย่างตอนนี้เองเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการย่อตัวลงมาที่ระดับประมาณ 1,700 แต่แรงซื้อก็ในฝั่งของผู้ซื้อเองก็ถือว่าไม่มากนักนะคะอย่างผู้ซื้อรายใหญ่อย่างจีนเองก็ถือว่ามีการลดปริมาณการนำเข้าของทองคำด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นเองก็อาจจะต้องรอดูสัญญาณหรือว่าจะต้องมีข่าวอะไรออกมาที่เป็นข่าวใหญ่ที่สามารถผลักให้ราคาทองคำกลับเป็นทิศทางขาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะคุณมนต์คะปกติถ้ามันไปถึงแนวต้านสำคัญอย่างประมาณ 1,800 เหรียญเนี่ยถ้ามันจะหล่นลงมาเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนคะ50 เหรียญหรือ100 เหรียญคะ
แล้วแต่ในแต่ละครั้งนะคะว่าราคาทองคำเองแต่ละรอบเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปเท่าไหร่อย่างรอบก่อนหน้าเนี่ยปรับตัวขึ้นไปประมาณสัก200เหรียญอีกคือโดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าเราดูว่าทุกครั้งถ้ารอบนึงราคาทองคำปรับขึ้นไปประมาณ200เหรียญการย่อตัวก็อาจจะลงมาอยู่ที่ประมาณ50เหรียญจนถึง100เหรียญแต่ถ้ามีการปรับตัวขึ้นมาประมาณ300เหรียญนะคะก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาประมาณ150คือโดยทั่วไปเราจะดูการย่อตัวลงมาประมาณครึ่งหนึ่งของการปรับตัวขึ้นแต่ก็ไม่เสมอไปก็บวกลบค่ะ
ค่ะชัดเจนค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศการลงทุนในทองคำที่ค่ำคืนวันนี้เนี่ยนะคะราคาเด้งขึ้นมากว่า
ค่ะ
1% นะค่ะ
ค่ะ มาดูตลาด